สวัสดีครับ ตอนนี้ขวัญฟ้าพาโชคเนาะครับ ก็มาตามแนวทาง เนาะครับ งวดที่แล้วเนาะครับ เพิ่นให้ ศูนย์สอง ล่างเม็ดเดียวเนาะครับ ก็มาตาม ว่างวดนี้ ปู่สิให้ตัวใดเนาะครับ ก่อนสิเข้าไปชมคลิปเนาะครับก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคนี้ด้วยครับ
ครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับปู่แล้วนะครับ อืมปู่กำลังเขียนให้สิได้ตัวใด นะครับ พิจารณาเอานะครับ
แล้วมันอย่าง
ออกวัน วัน
พฤหัส
พฤหัสครับปู
พฤหัสค่ะ
มันอยู่
แมน
งวดที่แล้วคือว่า ล่างเม็ดเดียวบ่ปู่ ปู่ครับ
อืม
งวดที่แล้วคือว่าให้ล่างเม็ดเดียวบ่ครับ
ได้ให้ให้ไม่รู้ให้สองศูนย์ศูนย์สองนะ
สองศูนย์ที่ปูโอ้
ตัวเดียว
อืม
ครับผม ครับ
ผู้ให้สองศูนย์ตัวเดียว
สองศูนย์ตัวเดียวลาง
โอ้
แล้วก็แล้วก็บอกแล้วก็บอกว่าลาง
ครับ บอกว่าลางพร้อม
อืม
ลางเป็นลาง
โอ้ ครับ อืม
อื
อืมค่ะ
ม
ครับปู
อืม
คือเกิดกิ้งครับแต่
ค่ะ
ครับ
ว่าบาด
โอ
ตัวเดีย้วเลย
ตัวเดียวรถป่ะครับปู
โอ้งวดนี้ให้
ค่ะ
ต้องไปไล่ตัว
ตัวเดียว
ครับ
อันนี้บนหรือลางคู่นี่
ไม่ได้จักเจ็บบมองบันลังแต่กับบรูร้องมันเป็นมันน้ำเดือดซ้ำนี่
เอาเอาง่ายคือบน
ครับ
บนล่างรถก็มี
ลางเนาะครับเนาะ
บนล่าง
โอ้บน
ซ้ำนั่นแล้วก็มีบนล่างก็เหล็กอ่ะ
ครับ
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 ปู
มันไม่มีกลางเนี่ย
ครูว่าบน
ครับ
กลางไม่มี
ครับผม
กลาง
มันไม่ไม่ใช่บนกำลังนั่น
ครับโอ้
เท่านั้นตัวเนาะครับ
ครับปู
แต่ไปกลางก็บ่รู้มันบ่น่ะกลางก็บ่ถือเลยล่ะ
ครับ
ครับผม
กลางมาบนถือมาบนล่างถือไปกลางบ่ถืออ่ะ
อ่า
ค่ะ
บนล่างเท่านั้นนะปูเนาะ
กลางว่า
มันมีกลางอ่ะ
ครับผม
อืมเอาง่ายๆมันการเลือดบ่ต้องเอาอย่างไปก็บ่
อืม ครับปู
มีเวลาปานใด
ครับผมอืม
ก็พกไปว่านบ่ได้อยู่มันหกทางไปตีตาดมันก็มาฮอดวางหันวางเที่ยงนั่นน่ะมาแล้ว
อืมครับ
ครับ
เขานอนเลยเมื่อยพักผ่อน
ครับปู
อืม
เขาบวชแล้วก็ทำพิธีแล้วตีตาดระบาดนี่นะ
โอ้ไปแปดมือทีครับ
ครับ
ผู้ร้องมันเสียผู้มานอนมันนั่นน่ะผู้ร้องมันนั่นนะ
อืม
อืม
อืมค่ะ
ครับ
เพื่อมานอน ก็แล้วงานเพิ่นมาเช้านี่เก็บเก็บที่เพิ่นมาเช้าก็ได้ฟักก็มาน่ะ
อืม ครับอืม
ผู้ร้องยินแปลง
ครับ
ผู้มานอน ผู้จำลอง
ครับปู ศูนย์นี่เนาะปูเนาะครับเด่นศูนย์ที่เก่าปูวาครับผม
วิ่งศูนย์เลย
วิ่งศูนย์ตัวเดียว
ผู้เขียนไหนคนชิงลูก
ครับ โอ้
อืม
เพราะว่าสั่งลอตเตอรี่ไว้เด้
แมน
โอ้
กับผมก็มักอยู่ตัวนี้
สั่งลอตเตอรี่ศูนย์สามนี่โอ้สามศูนย์นี่บ่ได้
ครับ
กันกันที่เอาใส่ตัวหนามันนี่ก็หาตัวใส่มักนี่ก็เอาใส่มาเก่ามาหาก็เอาไปใส่
ครับปู
อืมค่ะ
โอ
มีหากับ้เก่า
นี่หากับเก่า
มีหา
เป็น
โอ้
กับเก้า
หลักร้อย
ค่ะ
ติปู
หลักร้อยเนาะค่ะ
ครับ
อืม
อืม
อันนี้กูให้หางเดียวเม็ดเดียว
ครับหางเดียวเม็ดเดียว
ก็ตัวเดียวก็คือเอาไปใส่ไข่นี่ก็ก็ซื้อบนล่างไว้ล่ะล่าง
ครับปู
กลางบ่ต้องซื้อดอกกลางบ่ต้องซื้อกลาง
อืม <laughs>
กลางวัน
กลางบ่ต้องเอาดอกกลาง
ครับ
ครับปู
ค่ะ
พวกผมสุดท้ายมาเอา น้ำไม้น้ำปูใหม่เลย
อ่าครับ
พวกผมสุดท้ายมาใหม่เนี่ย
นะกาแฟวะเนี่ย
ครับ โอ้
เมื่อกี้นี่มานี่บ่ล่ะเมื่อกี้นี่นะ
บ่ครับผมบ่ได้
โอ้ ยก็เป็น
ผมซื้อผมซื้อด้านบนไหมครับ
น้ำดวงกันแล้วก็ว่าแล้วมันมีแต่ผลกับร่างกลางว่ามีหยังบ่เนาะ
ครับ
อืม
อ่า
โอ้ย
ครับ
ค่ะ
ผมผมซื้อแตะบนไหมครับ
มันเป็นกับดวงกันล่ะ
แม่นอยู่ครับ
แต่ปูไปให้ล่างคู่เดียวสองศูนย์
มันก็กันถืองวดก้อนก็จะได้อยู่ห้าแสนมันถือเมื่อกี้มันจุดขึ้นขึ้น
แม่น
โอ้ครับปู
ปาด
ปาดงวดนี้ปู่สิได้หลายอยู่แสนอยู่เด้นี่
ไปทุนขึ้นเนี่ยแสนกว่ามันขึ้นขึ้น
อ
ป
เลย
ืม
าด
ค่ะ
ได้แสนกว่า
ครับ อืม
ทุนขึ้นจริงไง
ครับ อืม
ถึงงวดก้อนน่ะพี่หลายอยู่งวดออกงวดก้อนพูดน่ะมันที่วันที่หนึ่งวันน่ะมันมันมันยังกันล่ะ มันวันที่สิบหกเดือนก่อนไหม
สิบหกครับสิบหกพฤษภาครับปู
อ่าครับสิบหกครับ
เออนั่นที่หลายอยู่ที่ห้าแสนอยู่
ครับ
ถึงทุนจองน่ะ
ปาด
โอ
อืม
้
ถึงออกงวดนี้
ออกวันนี้เนาะปูเนาะ ครับ
ปาดได้แสนกว่าก็ยัง
ขาดทุนนะ
ครับ แต่ว่าปูเพิ่นก็ได้ตัวเดียวเนาะสองศูนย์ล่าง
สอง
โอ้ครับ
งวดนี้ก็ให้ตัวเดียว
ตัวเดียว
งวดนี้งวดนี้เป็นตัวเดียว
ครับ สายวิ่งเด้อครับผมปูย่ำศูนย์
อันนี้ก็มีศูนย์ในเกาหลี
ค่ะ
มีอีกแน่นอนครับผม
คนว่าศูนย์มากกว่านี้มันที่สี่เห็นบ่
ครับ ศูนย์มีอีกแน่นอนครับอืม
คนว่าสิบ่สิบ่มีก็ได้เพราะว่ามันเป็นวันที่สี่เด้
ครับ
ครับ
ว่าศูนย์มาทั้งวันที่คนจะเอาคนว่าสิบ่มีก็ได้
แล้วปูให้ ศูนย์สามตัวเดียวครับ นี่ครับ
หาง
บนล่าง
หางเดียวเม็ดเดียวบ่ต้องจับก็ได้เลย
หางเดียวเม็ดเดียว
ค่ะ
ตัวเดียว
หลัก
ครับ
ตัวเดียวเลย
ร้อยปูว่าถ้ามักก็คือหากับเก่าแม่นบ่ค่ะปู
แม่น
ครับ
ค่ะผู้ใดมักเลขสามตัวเนาะค่ะ
เลขสามตัวครับปูว่าเอาหลักร้อยใส่เก้ากับห้าสองตัวนี้ละ
ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นเก้าศูนย์สามห้าศูนย์สามเลขงามครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับ อืม
ตัวเดียวโคโลเนาะค่ะ
งวดก้อนงวดก้อนไก่ตัวเดียว
ปู อืม
สองศูนย์
ครับ ปูกระมักตัวเดียว ครับปูว่าฟันเลยครับปูว่าหลักศูนย์เนี่ยพี่น้อง
วิ่งศูนย์ละ
วิ่งศูนย์ขาบ่มักศูนย์สามเก้าศูนย์ไปจับตัวอื่นปูว่า
ค่ะหนึ่งศูนย์
อืม ศูนย์ห้าเจ็ดนี่ก็ได้ศูนย์เก้าก็ได้
ศูนย์ห้าศูนย์ห้าศูนย์เก้า
โอ้ศูนย์ห้าศูนย์เก้าก็ได้
อืม
อืม
ครับ
ศูนย์เจ็ดก็ได้ติปู่
แต่ว่าถ้ามันมามาเนี่ยเด้กันกันมากันมาศูนย์นะแต่ว่าถ้าเขาวิ่งศูนย์แล้วนะ
อ่า ครับ
อ่าครับ
ค่ะ
อันนี้
พอปูวิ่งสวนน่ะ
อันนี้วิ่งก็วิ่งศูนย์เรียแต่ว่าหาแต่ว่าหาจับตัวใส่มักมันเอามาจับมาใส่ใส่กับศูนย์นี่
ครับ
อ่า
ครับปู
ศูนย์นั่นก็ได้
อืม ครับผม
อืม
อืม
กันผู้มักกันผู้มักสามกันกันมักกันมักหาเอาสามมาใส่หลังศูนย์หาหรอ
ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
อันนี้รักรักวิ่งรักศูนย์แล้วนะ
ครับปู
มักศูนย์เจ็ดบอกศูนย์เจ็ดแหละ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
กันมักสามก็สามบอกเอาสองมาใส่ มันก็ได้สามตัวก็ได้หวานหามาใส่ก็ได้เจ็ดมาใส่ก็ได้ใส่สามตัวนั่น
ครับ
ซับกันบัดนี่นะแล้วแต่มองหน้ามองหลังแล้วจะมั่ง หน้าหลังต้องมาซับมาใส่เอา
ครับ อืม
เดี๋ยวหน้าไว้นี่ก็ได้หน้าไว้หน้าไว้เอาหาไว้นี่ก็ได้ที่กันหน้า
ครับ
อืมครับ
หาไว้หน้าไว้คอก็ได้
ครับปู โอ
โอ
โอ้
้
้
ครับจะหาศูนย์สามหรือศูนย์สามหาเด้อปูว่า
ต้องมาใส่รถอ่ะ เออ ศูนย์สามหาก็ได้หาศูนย์ใส่เอาเอาจะมาใส่เอามักใส่อะไรก็มาใส่ตัวนั้นก็ได้
ครับผม
แต่ว่าวัดสูตรนี่คือจะเป็นหลักสิบเนาะค่ะ
ครับผม
ศูนย์ก็จะรักวิ่งนี่แหละมันอยู่แล้วนะ
ค่ะ เป็นหลัก
อ่า
โอ้อยู่แล้ว
สิบ อยู่แล้ว
อยู่แล้วปูว่า
ศูนย์เป็นรักแล้ว
ค่ะ
ครับ
หาหาหาจะมาใส่เอารถมันกินนะ
ครับ
ค่ะ
อืม ยึดหลักไว้แล้วปูว่าศูนย์เป็นหลักไว้แล้วครับผมศูนย์แน่นอน
อืม
ครับ อืม
แต่ว่าหานะมาแห้งมันมันไปหัดหาหามาแห้งก็หากันไหน
ครับ
อันอันเดียวขวัญฟ้าอวยมาถึงปีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอฟซี
พอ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  พอพอพอว่านประหัดได้
พอเพชรสิข้อเอียง อืม
เอฟ ซี พอเพชรก็อย่างเงี้ย
อืม เอฟ ซี พอเพชรสิข้อเอียง
ครับ
โยมนี่กูแจ้งนี่
ครับ
ครับ
นี่แหละครับ
เอาสามศูนย์มาแห้งเลย
แนวทางของปู่จอมปลวกเนาะครับ
อืม
ที่งวดที่แล้วเพิ่นให้มา
สองศูนย์ล่าง
สองศูนย์ล่าง เม็ดเดียวนะครับ
ตัวเดียว
ตัวเดียว งวดนี้เพิ่นให้มาวิ่งศูนย์ตัวเดียวครับงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนาหกห้านะครับ อ่าเพิ่นให้มาเพิ่นจับคู่ให้ศูนย์สามปูบอกว่าถ้ามักสามก็เอาตัวอื่นใส่เนาะครับ เพิ่นวิ่งมาให้แล้ว เพิ่นเน้นมาให้แล้วครับ
ก็พวก
ผู้ใดมักก็กดติดตาม
เอากำลังจะเอา
ผู้ใดชอบก็กดไลค์เนาะครับให้ขวัญฟ้าพาโชคนี้นะครับ ขอให้รวยๆเฮงๆ ทุกคนทุกท่านครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
ก็คงก็คงสุดท้ายเป็นเด้อ